โครงการของกลุ่มเรานะคะ ชื่อว่าโครงการอนุรักษ์ป่าและน้ำหมู่บ้านป่าสักงามค่ะ
โครงการเด่นๆมีอยู่สองโครงการด้วยกันก็คือโครงการโครงการแรกก็จะเป็นโครงการของ โรงเรียน โรงเรียนเฮือนสมุนไพรนะคะโครงการที่สองนะคะก็คือโครงการ ศาลาอ่านหนังสือของชุมชนนะคะชื่อโครงการว่าสานฝันศาลา สานฝันศาลาเสริมสร้างความรู้นะคะก็
โครงการที่พวกเราจะทำนะคะ ชื่อโครงการศาลาประชาสามัคคีนะคะ โครงการของเรานะคะชื่อ Building a Better Community One Book at a Time แล้วก็หมายความว่า หมายความว่าสร้าง ชุมชนที่ดีขึ้น เริ่มจากด้วยหนังสือค่ะ
ตลอดระยะเวลาของการลงพื้นที่ฝังตัวอยู่ในชุมชนนั้น เยาวชนจิตอาสาเพื่อเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริ ได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติ โดยได้รับการดูแลจากชาวบ้านเป็นอย่างดี และเมื่อมีประสบการณ์ที่ได้รับจากการลงพื้นที่ โจทย์สำหรับเยาวชนข้อต่อไปก็คือ เยาวชนจะต้องได้คิด ริเริ่ม และสร้างผลงานตามแนวพระราชดำริด้วยตนเอง
พวกเราเยาวชนจิตอาสาเนี่ยได้เล็งเห็นถึงปัญหาและความสำคัญของระบบนิเวศและพื้นที่ป่า จึงได้จัดทำโครงการอนุรักษ์ป่าและน้ำหมู่บ้านป่าสักงามขึ้น
เราได้วิเคราะห์แล้วว่า วิเคราะห์สภาพแวดล้อมนะคะพบว่าคือในชุมชนเนี่ยหมู่ห้าเนี่ยนะคะมีศาลาอยู่แล้วแต่ว่า ภูมิทัศน์แล้วก็ความหลากหลายของหนังสือเนี่ยยังไม่มีทำให้แบบ ชาวบ้านในชุมชนไม่ค่อยให้ความสนใจในการเข้ามาอ่านหนังสืออยู่แล้ว แล้วก็เราเล็งเห็นว่า หนังสือเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญในการ สร้างการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเพื่อต่อยอดแล้วก็ประยุกต์ใช้อยู่ตลอดเวลานะคะ
การสร้างงานจิตอาสานั้นอาจไม่ใช่เพียงภารกิจของโครงการเยาวชนจิตอาสาเพื่อเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริที่เยาวชนต้องทำ แต่เป็นผลงานจากจิตอาสาของเยาวชนที่เกิดจากความต้องการที่จะตอบแทนชุมชนที่ได้ให้ความรู้ช่วยเหลือตลอดระยะเวลาในการลงพื้นที่
นะครับในระหว่างทางเขาได้เรียนรู้ในเรื่องของการทำงานกับชุมชนเขาได้เรียนรู้ในเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นระหว่างเพื่อนในกลุ่มด้วยกันเองเขาเกิดการแก้ปัญหาระหว่างงานที่เกิดขึ้นจนทำให้กิจกรรมจิตอาสาสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
เมื่อการลงพื้นที่ของเยาวชนนั้นใช้กระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม หนึ่ง คือการศึกษาชุมชนในทุกมิติ ทั้งป่า น้ำ อาชีพ วิถีชีวิตความเป็นอยู่ คน สอง คือ เยาวชนจำเป็นต้องมีการแลกเปลี่ยนความรู้กับคนในชุมชน ทั้งหมดจะเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เยาวชนเห็นความสำเร็จของชุมชน นอกจากนั้นยังจะได้เห็นปัญหาที่เกิดขึ้นใหม่ของชุมชน ซึ่งจะนำไปสู่กระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ข้อ สาม คือ การลงมือทำด้วยตนเอง นั่นคือกิจกรรมจิตอาสา สร้างงานสาธารณประโยชน์
โครงการโครงการของทางทีมเยาวชนของน้ำนะคะ หมู่ที่ ห้า ก็คือโครงการสานฝันศาลาเสริมความรู้ค่ะ ประโยชน์ส่วนรวมของชุมชนนะคะ ก็คือเราได้วิเคราะห์แล้วว่าเออศาลาเนี่ยมัน ถูกปรับปรุงตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ซึ่งเป็นศาลาอ่านหนังสือของชาวบ้าน การหนังสือเนี่ยเป็นเราคิดว่าเป็นพื้นฐานสำคัญของชุมชนที่จะชุมชนสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดประยุกต์ใช้ตลอดเวลาเราก็เลยเลือกที่จะปรับปรุงตรงส่วนนี้ค่ะ
ศักยภาพของเยาวชนนั้นจะสามารถสร้างงานสาธารณประโยชน์ได้จริงหรือไม่ จะนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ฝึกปฏิบัติกับชุมชนมาใช้ได้อย่างไร พวกเขาจะมีวิธีการดำเนินงานอย่างไร ชุมชนจะได้อะไรจากกิจกรรมของพวกเขาบ้าง
ค่ะก็ในช่วงระหว่างที่เราจะทำโครงการนี้นะคะ ก็มีอุปสรรคเยอะค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คือจากเริ่มแรกก็คือมีการวางแผนวางแผนก็ภายในกลุ่มก็อาจจะมีความขัดแย้งกันเองบ้างเพราะเรื่องความคิดไม่ตรงกันใช่ไหมคะ